สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน ไอ จี กันนะคะ ก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เป็นมีบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วก็สามารถเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรบริการกันไปได้เลยนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ บวกกับระบบใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะคะ แถมการใช้งานการใช้บริการก็ง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้แล้วนะคะ ราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ก็เลือกเป็น ไอ จี นะคะ เพิ่มหัวใจนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ เพิ่มหัวใจเพิ่มถูกใจนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นรับประกัน สามสิบ วันตรงนี้แล้วกันนะคะ ค่าบริการนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยนะคะ ก็นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่ไปสัก หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา ศูนย์จุดเจ็ด บาทเองนะคะ ไม่ถึงบาทเลยค่ะ ถ้า หนึ่งพัน ละคะ สัก ห้าร้อย ก็ได้ค่ะ ในราคา สาม บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการไปที่บริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกดูดู รายละเอียดทางด้านดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อกันที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำเลขออเดอร์ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวข้อเรื่องก็จะมีอยู่ หลายหัวข้อเรื่องนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีคำร้องขอมีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่ หน้า ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ